กลับมาพบกับช่อง 5 อันดับสินค้าขายดีกันอีกครั้งนะครับ สำหรับสินค้าที่เราจะนำมาจัดอันดับกันใน EP ที่ 15 นี้คือ เก้าอี้นวดไฟฟ้า เก้าอี้นวดไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่น่าสนใจ หลายท่านคงเคยเห็นหรือเคยได้ทดลองใช้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เมื่อก่อนราคาหลักแสน เดี๋ยวนี้ลดราคาลงมา 5-10 เท่า จนสามารถหาซื้อมาใช้ส่วนตัวในบ้านได้แล้ว ใช้สำหรับนวดผ่อนคลาย ลดความตึงเครียด ลดอาการเมื่อยล้า กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต แถมยังช่วยให้ผิวพรรณกระชับเต่งตึงขึ้นได้อีกด้วย เพียงแค่คุณหย่อนตัวลงนั่ง ตั้งค่าเครื่องว่าต้องการนวดส่วนไหนของร่างกาย ปรับความเบาแรงตามที่คุณชอบ เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้คุณและสมาชิกในบ้านได้ผ่อนคลาย โดยไม่ต้องไปตามร้านนวดที่ยังคงมีความเสี่ยงในยุคโควิดเช่นนี้ และด้วยดีไซน์ที่สวยงาม ยังเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้บ้านหรูหรา ดูดี มีสไตล์ขึ้นอีกด้วย เก้าอี้นวดไฟฟ้ามียอดการค้นหาในเว็บไซต์อยู่ที่ 8,100 ครั้งต่อเดือน ข้อมูลวันที่ 28 สิงหาคม 2022 จากเว็บไซต์ Ubersuggest ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาคีย์เวิร์ด ข้อมูลตัวเลขการค้นหาที่ได้จะบ่งบอกว่าสินค้าตัวนี้ยังอยู่ในเทรนด์หรือไม่ ถือเป็นยอดการค้นหาที่สูงพอสมควรเลยครับ ก็ต้องเน้นย้ำกันอีกรอบว่าช่องนี้ไม่ได้เป็นช่องรีวิวสินค้า เราไม่ได้แข่งกับช่องรีวิวอื่น จุดประสงค์หลักของช่องนี้คือ ให้คุณใช้เวลาค้นหาน้อยลง แต่ได้สินค้าที่คุ้มค่าที่สุด แม้จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับ เรามาดูข้อควรระวังสำหรับการใช้เก้าอี้นวดไฟฟ้ากันหน่อยนะครับ ว่าไม่ควรใช้กับใครหรือในกรณีไหนบ้าง ข้อ 1 ห้ามใช้กับสตรีมีครรภ์ ข้อ 2 ห้ามใช้กับผู้ที่มีกระดูกสันหลังโค้งงอผิดปกติ ข้อ 3 ห้ามใช้กรณีที่มีร่างกายเปียก เช่นเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ข้อ 4 ไม่ควรใช้กับผู้ป่วยโรคหัวใจ ความดัน หรือกระดูกไม่แข็งแรง ข้อ 5 ผู้ที่มีอาการบวมหรืออักเสบ ไม่ควรใช้นวดบริเวณดังกล่าว ข้อ 6 ไม่ควรนอนหลับขณะใช้งานเก้าอี้นวดไฟฟ้า อย่างไรก็ดี ในผู้ที่มีโรคประจำตัวอื่นๆ หากไม่มั่นใจหรือไม่เคยใช้งานเก้าอี้นวดไฟฟ้ามาก่อน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้งานดีที่สุดครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปการจัดอันดับดีๆ ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดเนื้อหาและการจัดอันดับของ Shopee และ Lazada เราได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้จากเครดิตท้ายคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสรุปเปรียบเทียบ 5 อันดับสินค้าขายดีที่สุดของ Shopee ชนกับ 5 อันดับสินค้าขายดีที่สุดของ Lazada ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคนที่เน้นสินค้ายอดฮิตนะครับ ทางฝั่ง Shopee ฟันธงอันดับ1ครับ ยอดรีวิวสูง คะแนนสูง จัดเต็มทุกฟังก์ชันการใช้งาน รับประกันยาวถึง 2 ปี โดยส่วนตัวครีเอเตอร์คิดว่าตัวนี้คุ้มค่าที่สุดใน Shopee ครับ ทางฝั่ง Lazada ฟันธงอันดับที่ 2 ครับ ยอดรีวิวสูง คะแนนสูง ฟังก์ชันครบ กำลังไฟสูงถึง 150 วัตต์ รุ่นนี้ราคาไล่ตั้งแต่ 13,999 ถึง 24,490 บาท สูงขึ้นตามออปชันที่ต้องการเพิ่ม โดยส่วนตัวครีเอเตอร์คิดว่าอันดับนี้คุ้มค่าที่สุดใน Lazada ครับ สำหรับคนที่เน้นสินค้าราคาถูกนะครับ ทางฝั่ง Shopee ฟันธงอันดับที่ 2 ครับ ราคาถูกที่สุด นวดได้ทั้งตัว ถึงแม้จะตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไป แต่ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่ได้รับครับ ทางฝั่ง Lazada ฟันธงอันดับที่ 1 ครับ ยอดรีวิวสูง คะแนนเต็ม 5 ดาว ราคาถูก แต่ตัดฟังก์ชันหลายอย่างออกไป รวมถึงลำโพงบลูทูธด้วยครับ สำหรับคนที่เน้นสินค้าคะแนนสูงนะครับ ทางฝั่ง Shopee ฟันธงอันดับที่ 3 ครับ เรตติ้งสูงสุด ฟังก์ชันใกล้เคียงกับอันดับที่ 1 ระยะเวลารับประกันเท่ากันคือ 2 ปี แต่ราคาสูงกว่าครับ และอันดับ 5 ก็เรตติ้งสูงเช่นกันครับ กับแบรนด์เลสเตอร์ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดังของเก้าอี้นวดไฟฟ้า แต่ราคาสูงกว่าแบรนด์อื่นเกือบๆ 2 เท่าครับ ทางฝั่ง Lazada ฟันธงอันดับที่ 5 ครับ เรตติ้งสูงสุด ถึงแม้จะมีกำลังไฟและระยะเวลารับประกันน้อยกว่าเจ้าอื่น แต่ถ้าเทียบกับสเปคที่ได้รับกับราคาแล้ว ถือว่าค่อนข้างคุ้มครับ และสำหรับคนที่เน้นสินค้ารับประกันยาวนะครับ ทางฝั่ง Shopee ฟันธงอันดับที่ 1 ครับ ประกัน 2 ปี สเปคกับราคาคุ้มค่าที่สุดครับ ทางฝั่ง Lazada ฟันธงอันดับที่ 2 หรือ 4 โดยอันดับที่ 4 คะแนนสูง ฟังก์ชันครบ ราคาและสเปคใกล้เคียงกับอันดับที่ 2 ในรุ่นท็อป แต่กำลังไฟน้อยกว่า สามารถเลือกตามการออกแบบและดีไซน์ที่ชอบได้เลยครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ไว้ช่วยประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด และตรงกับความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการจัดอันดับเก้าอี้นวดไฟฟ้าขายดีของเราในวันนี้ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหน ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิป และหากใครต้องการช่วยสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Affiliate จากค่าย Shopee ใต้คลิป เพื่อเป็นทุนให้เราสามารถทำคลิปแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆครับ
ฝากกดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ถ้าคุณคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ สำหรับคลิปถัดไปจะเป็นสินค้าอะไรที่เรานำมาจัดอันดับติดตามชมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ